สบายดีเบตกำลังจะจัดส่งสินค้าเพื่อไปไห้ตัวแทนทีน่าหากของเบตอยู่ทางถ่ายแข่นงนาะนั่นก็คือตัวนี้จีนา่าน้องายท่านก็คงจะสงสยัยว่าจีน่าคืออย่างจีน่าเป็นโตที่ซอยทําความสะอาดจุดส่อนเล่นของฐานยิงของเฮาหนึ่งเองไครทีมีปัญหามีกลิ่นอับมีกลิ่นบวกพึ่งประสงค์หรือมีตกขาวลาลาหลยๆเลยมีกลิ่นนีจะซอยควบคุมเกี่ยวกับกลิ่นอับได้ และพายที่มีปัญหาเกี่ยวกับหอบเดือนเวลาเป็นหอบเดือนเขาก็จะมีอาการที่แบบว่างุดงิดเนาะหรือแบบว่าโบสบายในจุดจุดนั่นจีน่าจะซอยแก้ปัญหาตัวนี้ได้และจีน่ายังอ่อนโยนต่อสภาพผิวในจุดนั่นน้ำอีกจีน่าซอยห่ฐาน,นีเขามีความหมั่นใจไร้ขึ้นดับกินที่โบพึงประสงค์เนาะตอนนี้ก็จะเริ่มในขั้นตอนการแพ็กสินค้าเนาะว่าจะเป็นแบบใดนำมาเบิ่งนกันเลย มืออื่นท่านในไส่แนนอเนะตัวแทนท,ทางขาแขกกล่องตะแตะตะมุตะมินะคะป้องกันป้องกันการกระถุกกระแทกเนาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ คันในซ่องกอดมีกินบัวพึ่งะสมเนาะสามารถพี่น้องทั้งทาแขกเข้านะก็สามารถติดต่อได้ทีเอื้อยเวียงสมัยเนาะตลาดนาโบได้เลยเนาะหรือจะโทรเขาไปทีเบอร์020 9 5 1 6 1 3 8 3ติดต่อหาเพื่นได้เลยเนาะหรือจะอินบ็อกเขามาถามเบตก็ได้หรือจะโทรเขามาหาเบรก็ได้โทรเกาหาหาเบรจะส่งให้ฟรีเลย กองพิจา,ารดาหเรียบร้อยท่านดไดใช่นอ,นอัออื่นเนาะจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะผ่านคนส่งของมีใส่ขนส่งมืออื่นท่านใดใส่แน่นอนฝากไว้สำหรับคลิปนี้หรือใครที่สนใจเกี่ยวกับสินค้าหรือข้อมูลดีดก็สามารถ i n กซ์เข้ามาสอบถามขอม้อมูลเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย